Active Kid Channel
ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับแม่อ้อ พี่ยาหยี แล้วก็น้องไอในช่อง
Active Kid Channel
ค่ะ นี่วันนี้แม่อ้อมีสมาชิกใหม่มาแนะนำให้รู้จักกัน นี่ ครอบครัวรถก่อสร้างของเรา
ตอนนี้เป็นพี่บิ๊กเบิ้ม
คันนี้เป็นพี่บิ๊กเบิ้มค่ะ เป็นบิ๊กฟูด แล้วก็
เท้าใหญ่เหรอ
ใช่ เพราะว่าบิ๊กแปลว่า
ใหญ่
ถ้าอาแล้วฟูดอ่ะ
เท้า ฟุตแปลว่าผลไม้
ไม่ใช่ ไม่ใช่ fruit
ต้องฟุต
food
ฟุตแต่เท้าฟุตแปลว่าผลไม้
อ่า food แปลว่าอาหาร
ผลไม้ อาหาร
โอเค ก็อันนี้จะเป็น
อาหาร
พี่รถยกนะคะ พี่รถยกนี่
ผลไม้
เดี๋ยวแม่จะแกะให้ดูกัน แต่ที่ยังไม่แกะเพราะว่าอยากให้เห็นข้างถุง
ผลไม้
ข้างถุงเขียนว่า
ผลไม้
ห้ามนำถุงพลาสติกไปสวมศีรษะทำไมเอาถุงพลาสติกไปสวมศีรษะไม่ได้คะเด็กๆ
ผลไม้ เดี๋ยวตาย
เออ เดี๋ยวตาย เพราะว่าเด็กบางคนน่ะชอบไปเล่นกัน
ถ้าถุงถุงเล็กแค่นี้ทำเป็นแบบนี้เป็นหมวกได้นะ
ถุงเล็กก็ไปทำเป็นหมวกได้ครับ แต่ห้ามเอาครอบไปครับ
แต่
เดี๋ยวเกิดเล่นๆแล้วเผลอหลับไป
แต่
เดี๋ยวเรามาแกะกันดูดีกว่านะคะ นี่ ก็ถามว่าคันนี้พิเศษตรงไหน
เอ
ถ้าเป็นแม่อ้อมน่าจะชอบตรงที่มันมีฟังก์ชันที่มันมีป้ายจราจรแถมมา
แบบอื่นไม่มีใช่ไหม
ใช่ เพราะว่าอันนี้เราก็สามารถเอาไปเล่นกับอย่างอื่นได้ไงคะ
บ้านจำล
มาดูกันว่ามีป้ายอะไรมั่ง
อง
อันนี้ป้ายสีเขียวๆมีลูกศรสีขาวนะคะ
แซงได้
ค่ะ บริเวณนี้แซงได้ ป้ายสีเหลืองๆมีเส้นเฉียงเฉียงสีดำ
อืม
ห้ามเข้า หรือไม่อันนี้ก็เป็นให้ระวังอย่างเงี้ย
หยิบรถสองคันให้หน่อยสิ
แล้วก็เป็นรูปรถแล้วมีกากบาท
แม่
ทับคืออะไรครับ ห้ามรถยนต์เข้า แล้วฝั่งนี้นะคะก็จะมีเป็น
แม่
กรวยจราจร
แม่ หยิบอันนี้ให้หน่อย
มีป้ายสต็อปคือป้ายหยุดนะคะ
ออกได้
แล้วก็มีป้ายสามเหลี่ยมที่มีคนขุดดินคืออะไรคะเด็ก
ข้างหน้าเป็นเยอะสร้าง
ๆอ่า ข้างหน้าคือเขตก่อสร้างนี่
ไปไกลเลย
แล้วป้ายก็สามารถเอาออกมาได้นะคะ นี่เอาออกมาได้ เอาออกมาเล่นได้
แล้ว
อ่า เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เด็กๆเอาป้ายไปประจำที่
เล็ก ไปใหญ่ไงเล็กไปเล็กไปใหญ่
เนาะ
เล็กใบใหญ่
นี่ป้ายเขตก่อสร้าง
ต๊อก
เห็นไหม
กลางใหญ่ แล้วรถสามคันหายไปไหนแล้วล่ะ
กรวยจราจร
โอ้
ห้ามรถยนต์เข้า
อุ้ย อุ้ย
แล้วก็ป้ายให้ระวังค่ะ ก็คันนี้นะคะก็จะเป็นรถยกนะคะ
แล้วรถสำคัญหายไปไหนแล้ว
เครนหมุนได้ตัวนี้ แต่ว่า
กล้วยอีกอันนึงอ่ะ
งอไม่ได้นะคะ
แม่มีกล้วยอันเดียวเหรอ
กระบะก็ยกไม่ได้กลวยมีอันเดียวค่ะ แต่ว่าหมุนได้ แล้วก็เป็นลาน
อ้าวล้มหมดเลย
ไขลานไม่ได้
แล้วอีกสามคันล่ะหายไปไหนอ่ะ
แค่ ให้มันมีเสียงเวลาวิ่งเฉยๆแต่ไม่เอาชอบหน้าตาเขานะ
แม่รถอีกสามคันหายไปไหนอ่ะ
อยู่ไหนไม่ทราบลูก หน้าตาเขาดูแบบดุดันนะคะกระจกดำปิดปีนี่
แม่ดู แม่แม่จะเล่นกลใช่แม่แม่จะเล่น
แล้วก็มี กันชนใหญ่ๆนะคะ เหมือนพวกรถบิ๊กฟุตค่ะ
แม่ดูนะจะเล่นกลให้ดูอันนี้มันไม่มีอยู่ใช่ไหม
เดี๋ยวเรามาเล่นกันดูนะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะให้พี่รถรถยกนะคะ ไปยกรถ เจ้าสองคันนั้นไปไซต์ส่งที่ไซต์งานก่อสร้าง อ่าพี่ไปได้
จอดอยู่ เออจอดก็ผิด
เมืองเราเล็กไปหน่อยนะคะสำหรับพี่บิ๊กของเรา
เออต้นไม้ล้มต้นไม้ล้ม
อ่ะ ถึงว่าฉันรู้สึกว่าฉันเหยียบอะไรเลย <laughs> อ่า เป็นยักษ์หรือเปล่าเนี่ย อ่ะเร็วยกขึ้นมา หันหลัง เร็ว
ถุง
ยกรถสิครับน้องไอครับ
เออ
ใช้เครนสิลูก ใช้เครนนะครับ
โอ้ยพี่หยี แม่ขอใส่บ้าง
อ่ะให้น้องไอเป็นคนใส่
อ่ะหมุนสิครับ
อ่า แล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวคันต่อไปให้พี่ยาหยีเป็นคนใส่นะครับ
นั่นน่ะ พี่หยีใส่หลายครั้งแล้วอ่ะ
ฮะ
ไม่อยากใส่บ้างเยอะๆอะพี่หยีใส่แล้วอ่ะ
แบ่งกันเนาะ แบ่งกันเนาะ เป็นเด็กดีต้องแบ่งปันนะ ใช่ไหม เป็นเด็กดีหรือเปล่า รู้จักแบ่งปันไหม
อีกตัวนึง
อ่า
เอาแล้วตัวสุดท้ายหายไปไหนอ่ะ
ตัวสุดท้ายหนีไปแล้วครับ ก็ตัวนั้นมันมันยกไม่ได้ไม่ใช่เหรอครับ
ก็ให้มันกระโดดขึ้นเลยต้อง
อ่ะให้มันกระโดดขึ้นเดี๋ยวแม่ขับไปส่ง
แนว
อ้าว
อ่ามาแล้วมาแล้วตุ้งแนว
แล้วเธอเดินไปเองได้เธอจะกระโดดขึ้นรถเขาไปทำไม
มันกระโดดเก่งไง วันนี้ชอบกระโดดไกล เออเดี๋ยวก่อนจับดีๆกันสิครับ
อ้าว
เดี๋ยวก่อน
ใหญ่มากเลยนะคะ ดูล้อ ล้อใหญ่มาก ระวังหันไปทับพี่คนเล็ก อ่า ได้หรือยังคะ เดี๋ยวขอดูหน่อย ขอดูหน่อย โอ้ เอาขึ้นหลังคามาเลย เอาขึ้นกระบะหลังมา อ้า พาไปส่งที่ไซต์งาน อ้าว ชนปั๊มน้ำมันครับ
อ้าว
เอาไปส่งที่ไซต์งานก่อสร้างเลย
เอาอย่างนี้ไหมถ้าถ้าอันนี้ถ้าปั๊มน้ำมันมันหล่นอันนี้ก็ต้องหล่นไปด้วย
โอ้ยอย่าชนกล้องนะ พาไปไซต์งานสิ เออ
เอาเบิดปัง
อ้าว จอด อ่า มาถึงเขตก่อสร้างแล้วค่ะ ยกรถลงเลย
แม่หนู
ใครไปคนแรก ส่งใครคนแรก
พี่บิ๊กเบิ้ม
พี่รถบดถนนลงมาได้
อ้าว
ให้ให้น้องไอเป็นคนปลดก็ได้ครับ อ่ะ ตู้อ้าว
โอ้ยตกเลยเห็นไหม
<laughs> จะได้ก่อสร้างไว้เนี่ย เออสงสัยจะตายก่อน อ่าต่อไป
ว้าว ว้าว ว้าว
ได้ไหมคะคันต่อไป
ว้าวผ่านใต้อุโมงค์
เกี่ยวตรงไหนได้ลูก ไหน ไหนดูซิ
มันจะรอดไหมอะ
ลอดท้องช้างมาเลยเร็วๆอ่านี่คันต่อไปก็มาแล้ว
รอก่อน
ตุ้งเอ้า <laughs> เกือบทับแน่ เกือบทับเจ้าตัวเปียกแน่ อ่ามาพี่บิ๊กบึ้มมาเติม
เดี๋ยวก่อน
เจ้า
น้ำมัน
ต้องไปขยับ
ตัวเปียกเมา
อ่ะ
เมา
อ่ามาเติมน้ำมันก่อนพี่บิ๊กบึ้มดู
จะไปไม่ได้
มองข้างหน้าน่ากลัวมากเลยนะคะคันใหญ่มาก
มีกันชนด้วย
นะมีกันชนใหญ่ยักษ์
เมา
อ้า
เมา
แจะ
ว
มันเมา
รถมันกินเหล้าได้ที่ไหนเรา
อ้าวเติมน้ำมัน
เอาก็สมมติต้องรอไปสักชั่วโมงหนึ่งเนาะ
เออ กว่าจะเต็มเพราะว่าปั๊มน้ำมันอันเล็กมากเมื่อเทียบกับรถ อ่าได้เวลากลับบ้านแล้วค่ะไซต์งานเลิกแล้
ไปเลย
ว ไป
แจะไม่ถึงแขนเล็ก
อ้าวแขนเล็ก
เออไม่ใช่แขนสั้น
<laughs>
แขนล้ม
ไปพี่ยักษ์ไปรับเด็กๆกลับบ้าน นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้คงต้องลากันไปก่อนเท่านี้นะคะ
ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe ตรงนี้ด้วย
อ่าตรงไหนดีตรงพี่เหลืองเนาะอ่าไหนแม่
จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะคะแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
ค่ะร่วมพูดคุยกันได้ที่คอมเมนต์ข้างล่างคลิปนี้นะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
Active Kid Channel
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ